สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถ Honda Nova Dash นะโดยทางเจ้าของรถ Honda Nova Dash นะครับก็คือบุรุษท่านที่ท่านผู้ชมเห็นนั่งอยู่นะครับก็คือพี่จักรสวัสดิ์ นะคือพี่เนี่ยเขามาเรียนเป็นนักศึกษารอบเช้ากับครูในหลักสูตรเครื่องจักรยานยนต์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตไปนั่งที่ทางด้านหน้าคู่กับพี่เขานะครับ ทีนี้เดี๋ยวพอครูมานั่งตรงนี้ท่านผู้ชมแล้วไม่บอกว่าพี่เขาเป็นลูกศิษย์นั่งสูงกว่าครูได้ไงไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นคือพี่เขา หัวข้อข่าวไม่ดีคือครูอนุญาตให้พี่เขานั่งเองส่วนครูนั่งนี้ว่าครูยังไงนี่ได้อยู่ขยับขาได้โอเคนะ ก็ตอนที่พี่เขามาเริ่มเรียนเนี่ยคือพี่เขาก็บอกว่าพี่เขามีรถ Honda Nova Dash อยู่1คัน เป็นรถของทางบริษัท เป็นรถของทางบริษัทนะครับแล้วก็เคยผ่านการซ่อมมาแล้วแล้วก็ซ่อมเสร็จก็ไม่ได้ใช้อะไรก็จะจอดทิ้ง แล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวท่านฟังคำพูดจากปากของพี่จักรสวัสดิ์ พอหลายๆคนเนี่ยมักจะชอบคิดว่าครูทำไมครับมาสร้างคอนเทนต์มาจัดฉากไปโจมตีไปว่าคนนั้นคนโน้นคนนี้นะครับทั้งที่ครูทำคลิปมาเนี่ยเพื่อให้ความรู้ปกป้องผลประโยชน์ของเจ้าของรถแต่เจ้าของรถหลายคนก็ ไม่เข้าใจตรงนี้ นะ กลับมาต่อนะพี่บอกมีรถจะเอารถมาทำนั่นโน่นนี่อะไรก็ว่าไป แล้วพอดีตอนเนี้ยรอบเช้ารอบบ่ายนะเรียนผ่าเครื่องเรียนคัดอยู่ วันนี้วันอังคารที่18พี่เขาก็เอารถ โนวาแดชใส่รถกระบะแล้วก็ไปเอาลงมา ทีเนี้ยพอไปเอาลงมาเสร็จปุ๊บนะ ครูก็จะต้องมาตรวจสอบกันว่าซ่อมแล้วมันคุ้มไหมอย่างไร เดี๋ยวครูจะให้พี่เขาเล่าอย่างที่พี่เขาถ่ายทอดให้ครูฟังเมื่อสักครู่ อ่ะเชิญพี่จักรสวัสดิ์ครับ
รถคันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้
รถคันนี้ส่วนใหญ่พี่บอกไม่ค่อยได้ใช้เผื่อพี่ก็พูดแล้วเสียงเบาอ่ะครับ
เพราะว่า เดิมซื้อให้ลูกน้องไว้ขับ เสร็จแล้วตอนหลังก็ซื้อเป็นกระบะให้ลูกน้อง ก็เลยจอดซะส่วนใหญ่
ซื้อไปให้ลูกน้องในออฟฟิศใช้แต่ช่วงหลังคือพี่เขาออกรถกระบะลูกน้องก็ไม่อยากจะใช้แล้วมอเตอร์ไซค์อ่ะประมาณนั้น
ครับ ก็ใช้กระบะ
ครับ
ทีนี้ก็จะจอดซะส่วนใหญ่บางทีก็จอดแบบจอดยาว
อ่า
แล้วเราก็เสียดาย
ครับ
พอเห็นมันจอดยาวเวลามาสตาร์ทมันก็ไม่ติดก็เอาไปให้ช่างดูให้ช่างซ่อม
ลูกน้องเน้นไปใช้รถกระบะคคันนี้ก็คือซ่อมแล้วส่วนใหญ่ก็จอดยาวพอวันหนึ่งจะมาใช้มันติดยากถูกไหมท่านผู้ชมก็ฟังนี่มันคือรถคาร์บูเรเตอร์ถูกไหมครับ
ครับ อ่า
เพราะนั้นเวลาจอดทิ้งไว้ยาวๆนานๆก็จะเจอปัญหาคือน้ำมันในถัง
อ่า
น้ำมันที่อยู่ในถ้วยลูกลอยในคาบูมันเสื่อมสภาพที่เรียกว่าน้ำมันบูดน้ำมันเน่า พอน้ำมันมันบูดน้ำมันมันเน่ามันก็ส่งผลให้เวลาเราจะเอารถไปใช้มันสตาร์ทติดยากอ่ะต่อครับพี่
ยาก ก็ส่งให้ช่างเขาซ่อม
อ้าวส่งไปให้ช่างซ่อมอีกแล้ว
แล้วพอไปอยู่กับช่างก็3 ถึง 4 เดือน
นะ
กว่าจะเสร็จ
ครับ
พอออกมาเสร็จก็สตาร์ท ครั้งแรกไปอยู่กับช่างกลับมา พอสตาร์ทน้ำมันก็หยด
อ่า
แล้วก็ ปล่อยมันหยด
อืม
พอครั้งที่สอง ก็ไปที่หนึ่งเป็นที่ร้านขายอะไหล่อะไรพวกนี้แล้วก็ให้เขาซ่อมด้วย
ครับ ครับ
กลับมาน้ำมันก็ไหลลาดยาว
แล้วพี่คิดว่าน้ำมันที่มันไหลคือน้ำมันเบนซินหรือน้ำมันเครื่อง คิดว่า
ทั้งเบนซินทั้งน้ำมันเครื่อง
พี่เขาสันนิษฐานนะครับคือครูก็ไม่เห็นนะพี่เขาสันนิษฐานว่าที่มันไหลทั้งน้ำมันเบนซินทั้งน้ำมันเครื่อง
ก็ พอมันไหลเขาก็บอกว่าให้เอากลับไปใหม่
เอากลับไปแก้ไข
เราก็ มันก็เบื่อคือถ้าออกจากอู่เราก็ค่อนข้างคาดหวังว่ามันจะจบ
อันนี้เป็นเรื่องปกติของลูกค้าถูกไหมครับว่าเวลารถไปซ่อมแล้วเนี่ยความคาดหวังก็คือทำแล้วงานมันควรจะจบ
จนกระทั่ง
นี่ผมเข้าใจครับ
กลับมาพอน้ำมันนองบ้านเขาบอกให้เอากลับไปเราก็ไม่อยากจะเอากลับไปแล้วเพราะว่า
ครับ
เราก็ต้องขี่กลับไปหาเขาแล้วสภาพรถที่ถ้าน้ำมันมันกองบ้านอย่างนี้เราก็ไม่อยาก
อืม
นะเราก็ปล่อยไว้พอ เวลาผ่านไปครั้งที่สามครั้ง เจ้าที่สามอู่ที่สามเนี่ยก็เอาไปไว้
ครับ หรือครั้งที่สามนะร้านที่สามแล้วครับ
ร้านที่สามเอาไปไว้
ครับ
ให้เขาดู เขาก็ประมาณเกือบ6 เดือน
ครับ
ผัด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 ไปผัดมาก็เกือบ6 เดือน
ครับ
สุดท้ายก็บอกว่า อย่าซ่อมเลยเพราะว่าถ้าซ่อมแล้วขี่ขี่ไปก็ ป๋าก็ไปดับกลางทาง
เนี่ยที่ครูอยากจะให้ท่านผู้ชมฟังนะครับเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีพี่จักรสวัสดิ์อยู่หลวงพี่แกกลับบ้านแล้วครูรถแกมาทำคลิปพอครูเอาคำพูดที่พี่เขาถ่ายทอดมาว่าพี่อย่าซ่อมเลยเพราะถ้าพี่ซ่อมเสร็จแล้วพี่เอารถไปขี่ขี่ไปเดี๋ยวมันก็ดับ
ก็ดับกลางทางอีก
ผมก็ถามเลยว่าเฮ้ยเมื่อคุณเป็นช่างคุณเปิดร้านคุณเอารถเขามาซ่อมแล้วอ่ะแล้วคุณพูดแมวแมวอย่างนี้ได้ยังไงล่ะครับ ถ้าคุณคิดว่ามันซ่อมแล้วมันไม่คุ้มก็คือบอกลูกค้าไม่ควร
บอกตั้งแต่วันแรกเลยก็จบ
ตั้งแต่ที่แรกว่ามันซ่อมไม่คุ้มเหมือนที่ครูพยายามจะสื่อสารกับพี่แกอยู่ แต่นี่คือคุณรับงานมาซ่อมเก็บตังค่าของค่าแรงเขาไปเสร็จแล้วไปบอกพี่เขาว่าพี่ซ่อมไปเสร็จจากร้านผมอ่ะเดี๋ยวพี่ขี่ไปแล้วเดี๋ยวมันก็ดับ
ต่อมีเชือกไหม มัดนี่ไว้มันอย่าให้มันล้างมาก ติดต่อรวดก็ได้
อ่ะ
อันนี้พอเวลาคือถ้าบอกตั้งแต่วันแรกเราก็คงต้องเปลี่ยนร้านเลยใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าช่างพูดประโยคนี้ออกมา
ฮะ ครับ
ก็ถ้าไม่เปลี่ยนร้านเราก็ต้องเอารถกลับแต่คราวนี้มันก็ทิ้ง
ครับ
มัดไว้ดีไหมเพราะมัน
เหมือนกับผัดผัดผัดกันมาก็จนกระทั่งผ่านไปประมาณ6 เดือนอย่างเงี้ย
ครับ
พอประโยคนี้ออกมาเราก็คิดว่าเอาถ้าพูดช่างพูดอย่างนี้ก็ เราก็เอากลับ
อืม
แล้วไปคิดเอาเองค่อยไปตายเอาดาบหน้าเลย
อ่าครับ
ว่าจะซ่อมเองจะขายหรือจะอะไร
ครับ
เพราะเขาก็บอกว่าให้ขายให้ปล่อยขาย
เขาบอกให้ป๋าเนี่ยขายรถคันนี้ทิ้งเลยอ่ะและทีแรกพอป๋าบอกว่าจะขายร้านเสนอราคาให้เท่าไหร่ทีแรก
พอคุยเขาบอกว่าอ้าวถ้าขายได้สักเท่าไหร่
อืม
เขาบอก มันก็น่าจะประมาณ3-4 พัน หรือ4-5 พัน
อ่า
พอเราย้ำอีกทีหนึ่งเขาก็บอก รถสภาพนี้มีแต่รถวัยรุ่นที่เขาจะซื้อไปแต่งซื้อไป
อ่า
บิ้วไปอะไรของเขา
อ่าครับ
ก็คงจะประมาณสัก2-3 พันอะไรอย่างนี้
จากที่แรกบอกเท่าไหร่นะ3-4 พัน แล้วบอกว่ารถคันนี้เป็นรถแต่วัยรุ่นใช้ก็จริงนะส่วนใหญ่วัยรุ่นเขาจะเอาไปทำไมครับไปฟื้นฟูสภาพไปบิ้วใหม่ พอป๋าตัดสินใจจะขายจริงๆแล้วจาก3-4 พันเหลือเท่าไหร่
2,000 3,000
เหลือประมาณ2,000 3,000แล้วตกลงก็คือไม่ได้ขาย
ก็พอพูดอย่างนี้เราก็ไม่อยากขายเพราะว่าเราไม่ได้ มองว่าจะต้องใช้ตังค์
อืม
เราก็มองว่ามันเป็น รถที่ตั้งแต่เปิดบริษัทมาซื้อให้ลูกน้องเราก็อยากจะเก็บไว้ใช้
อ๋อรถคันที่ซื้อให้บริษัทตั้งแต่เปิดบริษัทซื้อให้ลูกน้องใช้
เราก็มานั่งคิดอีกทีหนึ่งเราก็อายุมากแล้วเราก็เบื่อที่จะขับรถใหญ่
อืมครับ
ก็เลยจะขี่มอเตอร์ไซค์แถวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้น เราก็มาเรียนแล้วก็อย่างน้อยๆเวลามีปัญหาอะไรเราก็สตาร์ทเองถ่ายน้ำมันเครื่องเองดูแลเองได้บ้างอะไรอย่างนี้
นะ เพราะว่า
ก็เลยมาเรียน
ขออนุญาตโทษทีป๋าเพราะว่าป๋าแกเจอปัญหามาทีนี้ป๋าแกว่างถูกไหมแกก็เลยบอกว่าอยากมาเรียนรู้ basic พื้นฐานเบื้องต้นเพื่อไปใช้บำรุงดูแลรักษารถเองเท่าที่สุขภาพกำลังความสามารถเครื่องมือที่บ้านของป๋าเขาจะมีนะก็ถูกต้องตามที่ป๋าคิด ทีนี้ดูแล้วมันเยอะใช่ไหมครับมันเยอะ แล้วนี่คือล่าสุดจากที่ร้านทำมาคือสภาพนี้
ฮะ ฮะ
โอเคนะแล้วครูยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ครูก็ตาวรถลงมาตามที่ท่านเห็นแล้วครูก็เดินมาดู เพราะเดี๋ยวครูเนี่ยจะมาลองติดเครื่องดูก่อนว่า มันมีไฟออกหัวเทียนมีอะไรยังไงเบื้องต้นไหม ปรากฏว่าพอครูเดินมาที่รถป๋า ครูก็บอกเลยประโยคแรกรถคันนี้เคยต่อพ่วงข้างต่อซาเล้งมาใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันยังมีห่วงมีอะไรอยู่เลย ชัดเจนนะเนี่ยคือบอกคุณจะเป็นช่างคุณต้องมีรายละเอียดปลีกย่อยดูรถดูอะไรให้ออกบ้าง เป็นรถพ่วงข้างมาก่อนครูก็บอกป๋าบอกพี่จากสวัสดิ์ไป หลังจากนั้น ครูก็บอกกับพี่เขาว่า เดี๋ยวครูเนี่ย จะต้องถอดในตัวนี้ออกซึ่งมันโดนผ่ามาแล้วเดี๋ยวครูให้ดูชิ้นงาน เพื่อจะดูว่ากล่อง CDI อะไรมันอยู่ไหมคาบูมันอยู่ไหมคือหลังจากซ่อมมาเสร็จก็คือมาสภาพอย่างนี้ป๋ายังไม่ได้ไปรื้อไปแกะอะไรนะ ป๋าแกเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับครูก็มั่นใจว่าแกคงไม่มาพูดโกหกอะไรหรอก เดี๋ยวครูพาท่านไปดูรถจากที่ซ่อมเสร็จแล้วเขาแนะนำให้ป๋าขายแล้วก็บอกว่าถ้าป๋าซ่อมมาอย่างผมเนี่ยขี่ไปเดี๋ยวมันก็ดับแล้วจากที่บอกว่าจะซื้อขาย 3-4 พันพอคิดอยากจะขายจริงเหลือแค่ 2,000 อ่ะ มาดูครับ ป๋านั่งตามสบายครับรบกวนป๋าหยิบไอ้แผ่นนั้นให้ผมหน่อยนั่นน่ะที่วางอยู่ นี่นะครับทีแรกเนี่ย มันจะมีอากาศนี่อยู่อย่างนี้ใช่ป่ะครับเพราะนั้นพอครูเดินมาปุ๊บเนี่ยครูก็เห็นไอ้เหล็กตัวเนี้ยเนี่ย มันก็จะต่อได้ว่าคันนี้คือเคยต่อพ่วงข้างเป็นซาเล้งมาโอเคนะเพราะนั้นรถที่ต่อพ่วงข้างซาเล้งมาเนี่ยลูกปืนคอจะมีปัญหาเพราะว่าเขาจะตีให้ลูกปืนคอมันแน่น ดังนั้นถ้าเกิดจะเอารถคันนี้ซ่อมไปขี่ใช้งานหลักๆเลยลูกปืนคอก็ต้องทำไมครับเปลี่ยนโอเคนะอ่ะครูก็มาทำการคลายน็อตฝั่งนี้ไขควงแฉกฝั่งนี้เบอร์10อ่ะเอาไป ฝาหม้อน้ำ ไม่มีมา น็อตยึดคอยมีตัวหนึ่งตัวนี้ไม่มีมานี่ท่านดูนะร่องรอยครูยังไม่ได้ถอดนะ เสร็จแล้วครูก็มาคุยกับพี่จากสวัสดิ์คุยกับป๋าครูบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าเครื่องยนต์มันติดเนี่ยหม้อน้ำก็รั่ว เขาเล่นมาซะรั่วเละเทะไปหมดใช่เปล่า ระหว่างที่คุยอยู่ป๋าบอกว่าให้ครูเนี่ยโทษนะฮะไปซื้อขาตั้งข้างมาใส่ครูบอกอย่าเพิ่งไปซื้อครับขาตั้งข้างเพราะรถยังไม่ติดถ้ามันติดแล้วพร้อมจะใช้งานค่อยไปซื้อมาใส่ เพราะรถพ่วงข้างเขาไม่ใส่ขาตั้งข้างอยู่แล้ว อ่ะดูต่อปั๊ม 2T รั่ว นะฮะเสร็จแล้วครูก็มาเปิดเบาะ ครูก็เปิดเบาะนี่คือสภาพ แบตเตอรี่ไม่มีมา ไม่แปลกใจไม่เป็นไร ท่านดูนะฝาปิด แม่ปั๊มดิสเบรกหลังไม่มี นะตรงนี้ก็คือน็อตที่ยึดกับอะไรนะครับไอ้พ่วงข้างซาเล้งโอเคไม่เป็นไร อันนี้ท่านดูสายไฟ นี่นะตัดต่อนี่อะไรครับอันนี้เขาเรียกกาวหนังไก่ใช่ไหมครับกาวย่นเนี่ยกระดาษกาวเนี่ย ร้านนี้ไม่ใช้เทปพันสายไฟนะครับใช้กาวย่นกาวหนังไก่ทำมาแทน ฝาปิดหม้อพักน้ำไม่มีมา เป็นยุคที่รถทำไมครับรองรับแก๊สโซฮอล์ E10 ได้ โอเคนะ เดี๋ยวครูขออนุญาตปิดเบาะ ดูสภาพโดยรวมนะป๊าบครูก็เดินดูครับนะ จากนั้นครูก็เดี๋ยวทำการทำไมครับจะขอสตาร์ทดูว่ายังมีไฟออกหัวเทียนระบบไฟเป็นปกติไหมกล่อง CDI อยู่อย่างนี้นะครับกล่อง CDI วางอยู่อย่างนี้ พอครูมาตรงกล่อง CDI ปุ๊บครูก็เห็นสายไฟมันกระลุ่งกระลิ่งอย่างเงี้ยเนี่ยเขาตัดต่ออะไรมาเนี่ยอย่ามาบอกว่าครูมาตัดต่อนะท่านดูสภาพเนี่ยสายไฟตัดต่อกระลุ่งกระลิ่งมาอย่างนี้ ครูก็เลยจับกล่อง CDI ขึ้นอ้าว ครูอุทานในใจนะชิบหายปลั๊กเปิ๊กมึงไม่มีมาให้ป๋าไม่คืนพี่เขาเลยเนี่ยดูดิ แล้วครูก็ยังบอกกับพี่เขาเลยว่าก็ไม่รู้ว่ามันเอากล่อง CDI ตัวดีไปหรือเปล่าแล้วกล่อง CDI ตัวเสียมาใส่ให้ ครูไม่ได้เอามาวางนะเพราะลื้อกับพี่จากสวัสดิ์เขาเนี่ยนะฮะจะมีร่องรอยสนิมกระแทกอยู่เลยเนี่ยแล้วดูสายไฟ จากนั้นดูต่อไปนะครับท่านดูที่คาร์บูเรเตอร์นี่คือคาบูมาอย่างนี้เลยนะ เนี่ยสายคันเร่ง เอ้ยคุณคืนรถลูกค้าทำไมคุณไม่คืนในสภาพที่มันสมบูรณ์ใช่ป่ะครับนี่สายคันเร่ง นี่สายโช้ค ครูยังไม่ได้มาแอบถอดนะแล้วรถจอดทิ้งอยู่สภาพอย่างเงี้ยไม่มีอะไรอุดใช่ป่ะครับหนูเหนอขี้ฝุ่นก็เข้าไปในชุดลีดวาล์วใช่ป่ะครับเนี่ย ครูขออนุญาตดึงคาร์บูเรเตอร์ออกเนี่ยดูคาร์บูเรเตอร์ เนี่ยท่านดูสภาพคาร์บูเรเตอร์ เกิดรถป๋าคาร์บูเรเตอร์ดีๆอ่ะมันเอาคาร์บูเรเตอร์นี่เห็นไหมยี่ห้อ SR แล้วคาร์บูเรเตอร์ของเดิมติดรถยี่ห้อเคฮินไคฮินไปไหนอ่ะ
แค่กินไม่อยู่
ไคฮินเคฮินไม่อยู่ครับไปอยู่ในรถทางร้านแล้วครับแล้วก็เอาคาบูของเทียมของเทียบมาใส่ให้
ไปเที่ยวแล้ว
ท่านผู้ชมจำนะครับไอคนที่เคยบอกครูว่าซ่อมรถร้านไหนก็ซ่อมได้เหมือนกันครูก็บอกเลยยืนยันนั่งยันนอนยันว่าซ่อมไม่เหมือนกันหรอกครับ นะ แล้วครูเคยพูดไปนะครับว่าเคยมีรถอดีตนักศึกษาเขาขับโนวาแดชเนี่ยแหละ แล้วเขามาเรียนแต่เขาไม่ได้เรียนกับครูนะเขาเป็นสุภาพสตรีนะครับ แล้ววันหนึ่งเขาเลิกเรียนตอนเที่ยงเขาจะกลับบ้านรถเขาสตาร์ทไม่ติด เขาก็เลยเข็นรถเขามาให้ครูดูพอครูมาตรวจสอบปรากฏว่าไฟมันไม่ออกหัวเทียน เอาหัวเทียนหัวใหม่ไปลองไฟก็ยังไม่ออกตรวจสอบไปตรวจสอบมาก็คือกล่องมันพัง พอกล่องมันพังเสร็จครูก็มาดูกล่องปรากฏว่ากล่องของเขาเนี่ยที่ครูเคยทำคลิปแปะมันมีรอยผ่าข้างหลัง เขาเรียกว่ากล่องผ่าเอากล่องเดิมๆเนี่ยไปผ่าแล้วต่อค่อมครับเพื่อทำไมฮะเพิ่มกระแสไฟให้มันแรงขึ้น สมัยนั้นยังไม่มีกล่องแต่งนะครับมีแต่กล่องผ่า แล้วกล่องมันพังครูก็ไปแจ้งเจ้าของรถว่าอันเนี้ย ไม่ใช่กล่อง CDI เดิมติดรถนะ มันเป็นกล่องที่โดนผ่ามาเจ้าของที่เป็นผู้หญิงบอกแล้วหนูจะไปผ่าทำไมอ่ะหนูไม่เคยผ่าหนูไม่เคยซ่อมไอ้กล่องสีดำๆอย่างที่คุณครูบอกอ่ะ แล้วครูก็ถามแล้วก็เนี่ยแล้วครูมาลื้อเนี่ยกระกล่องเนี่ยมันออกมาจากรถคุณนะแล้วครูจะไปสับตอนไหน เนี่ย รถคันนี้ใครใช้สุภาพสตรีท่านนั้นบอกก็หนูใช้อยู่คนเดียวมีร้านซ่อมประจำไหมเขาบอกเขามีร้านซ่อมประจำอยู่ก็นั่นแหละร้านตัวดีนั่นแหละครับสับกล่องของคุณไป เนี่ยแล้วเนี่ยชัดเจนไหมครับคาบูของเดิมเนี่ยเป็นยี่ห้อเคฮินหรือคายฮินเนี่ยแต่ตอนเนี้ยได้ยี่ห้อ SR มา เนี่ย ถามหาลูกกุญแจป๋าบอกลืมลูกกุญแจมาครูไม่ซีเรียสหรอกลืมลูกกุญแจเพราะเดี๋ยวครูจับต่อตรงเพราะรถคันนี้เป็น DC แต่อย่างที่ครูกล่าวมาพอครูมาเปิดไอตัวฝาครอบตัวนี้เสร็จ กล่อง CDI ปลั๊กเปิ๊กไม่มีเสียบมาเลยดีหรือเสียก็ยังไม่รู้ สายโช้คสายคันเร่งไม่ใส่มาคาร์บูเรเตอร์งามไส้ไหมล่ะครับเนี่ย เดี๋ยวท่านดูฮะเนี่ย ตัวอะไรนะตัวปรับตั้งลูกเร่งลูกชักไปไงฮะตัวปรับหงิกงอไปแล้วครับ ดูให้ดีนะฮะดูหน้าตาช่างดูโง่เฮงช่างให้ดีนะครับว่าหน้าตาโง่เฮงเนี่ยซื่อสัตย์หรือขี้โกงนะครับดูด้วย อันนี้คือครูยังไม่รื้ออะไรนะครับเพราะจะเช็คไฟก็เช็คไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะว่า ปลั๊กมันโดนตัดมาหมดต้องมานั่งไล่หาว่า ขั้วสายไหนเข้าขั้วไหนอย่างไรนะครับ เบสิกเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนทีนี้เดี๋ยวมันก็จะอยู่ที่พี่จักรสวัสดิ์แล้วว่า พี่จะอะไรนะไปต่อหรือพอซ้ำนี่นะครับก็แล้วแต่แล้วล่ะนะครับ แต่ครูบอกแกแล้วซ่อมคราวนี้ หลายตังครับ ก่อนจบคลิปพี่จักรสวัสดิ์มีอะไรอยากจะบ่นอยากจะบอกท่านผู้ชมให้ฟังไหมครับ
ผมว่า เข้าอู่ทีไรก็หนาวทุกทีนะ
หนาวทุกที ถึงจะเป็นหน้าร้อนเมษาก็หนาวใช่ไหมครับ
คือขอให้มันเสร็จถ้ามันจะแพงเราก็ไม่ว่าอะไร
ฮะ
ไม่ใช่ว่าเสร็จแล้วมันก็ไม่จบไม่สิ้นไม่เป็นเรื่องเป็นราว
ครับ โอเคนะพี่นะ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่เอาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับสวัสดีครับ